นี่เราดูทางอายตนะก็เหมือนกันนะ เราเห็นนะเดี๋ยวก็จิตรู้ รู้อารมณ์ทางใจเดี๋ยวก็จิตไปดูรูปเดี๋ยวจิตไปฟังเสียง ถ้าอยากรู้ อาการที่จิตไป ทำงานทางอายตนะนะหลวงพ่อแนะนำให้เราลองไปดู โทรทัศน์เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกโทรทัศน์แล้วใช่ไหมเขาเรียกอะไรทีวีใช่ไหม ไม่มีคำว่าโทรทัศน์แล้วคน รุ่นหลังๆไม่รู้จักนะเป็นภาษา ของคุณลุงคุณป้านะโทรทัศน์นะ เราไปดูทีวีนะ เนี่ยหลวงพ่อทันสมัยเหมือนกันนะ ไปดูทีวีแล้วสังเกตให้ดีเหอะ อย่าเอาแต่สนุกอย่าเอาแต่เพลินกับเนื้อหาของมัน อย่างดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งนะสังเกตให้ดี ขณะที่ตาเราเห็นภาพในจอ ขณะนั้นเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะไม่ชัดเจนเลย นะ แล้วขณะที่ตาเห็นภาพในจอชัดเจนขณะนั้นไม่ได้คิดหรอก นะ งั้นที่เราดูซีรีส์ดูอะไรรู้เรื่องนะ เราอาศัยอายตนะหลายตัวทำงานสลับสับเปลี่ยนกันอย่างรวดเร็ว เช่นตาเห็นพระเอกเห็นนางเอกนะ ตาเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วเขาพอเขาเริ่มพูดเนี่ยความสนใจของเราไปจับอยู่ที่คำพูดว่าเขาพูดอะไร ในขณะนั้นพระเอกนางเอกจะขยับตัวอะไรเนี่ยเราจะเห็นไม่ชัดแล้ว นะเพราะเราใส่ใจในเสียงที่จะได้ยินนะ พอเราฟังคำพูดเขาแล้วเราก็มาแปลความหมาย ตรงที่จิตมันแปลความหมายนะ ตรงนั้นไม่เห็นรูปไม่ได้ยินเสียงแล้วนะแต่เราแปลความหมายทางใจนะ หัดทีแรกยังรู้สึกว่ามันอันเดียวกันนะมันพร้อมๆกัน ตามองเห็นพร้อมกับหูได้ยินเสียงพร้อมกับใจรู้เรื่องนะ ถ้าเราค่อยๆไปสังเกตนะไปดูซีรีส์อย่าเอาแต่สนุกค่อยๆสังเกตการทำงานของจิต เราจะเห็นว่าเราเห็นรูปชัดไปเดี๋ยวหนึ่งนะแล้วก็หันไปสนใจเรื่องเสียง พอสนใจเรื่องเสียงเสร็จแล้วนะจิตมันก็มาคิดสรุป รูปอย่างนี้เสียงอย่างนี้ นะมันหมายถึงอะไรอันนี้เป็นการทำงานทางใจแล้วอ๋อพระเอกกับนางเอกกำลังทะเลาะกัน นะนะหรือกำลังจีบกันอะไรนะนะ เนี่ย เราจะเห็นนะ จิตมันเกิดดับ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทีละดวง นะดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืน แล้วอย่างนี้เราจะเห็นอะไรง่ายนะเกิดดับนั้นเห็นอย่างถี่ยิบเลยจนกระทั่งดูแทบไม่ทันเลยนะ จิตเห็นรูปนี่เห็นชั่วขณะจิตเดียวแวบเดียวเอง ได้ยินเสียงก็ได้ยินทีละแวบนะจะได้ยินยาวๆแล้วก็ต้องได้ยินหลายครั้งต่อกัน ได้ยินแล้วก็รู้สึกได้ยินแล้วก็รู้สึกไปนะถึงจะรู้เรื่อง เนี่ยค่อยดูนะแต่ตัวที่ดูง่าย ถ้าเราหัดดูจิตโดยการเห็นเกิดดับทางอายตนะ เราดูที่ตัวจิตไปเลย เดี๋ยวก็เป็นจิตรู้ เดี๋ยวก็เป็นจิตคิดเดี๋ยวก็เป็นจิตเพ่ง เดี๋ยวก็จิตหลงไปดูรูปเดี๋ยวจิตหลงไปฟังเสียงเดี๋ยวจิตหลงไปดมกลิ่นเดี๋ยวจิตหลงไปรู้รสเดี๋ยวจิตหลงไปรู้สัมผัสทางร่างกายนะ นะเดี๋ยวจิตก็หลงไปรู้อารมณ์ทางใจเนี่ยเราเห็นอย่างนี้ก็ได้นะแต่อันนี้ละเอียดนะมันจะดูยาก เพราะฉะนั้นหลวงพ่อแนะนำนะถ้าหัดใหม่นะ ไปดูจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วอันนั้นดูง่าย แต่ถ้าจะดูละเอียดขึ้นมานะเห็นเห็นจิตเกิดดับทางอายตนะเนี่ยดูยากกว่าเพราะมันเร็วมาก จิตเกิดที่ตานั้นเกิดทีละขณะ จิตเกิดที่หูก็เกิดทีละขณะนะเกิดแวบเดียวก็จบแวบเดียวก็จบเลยนะทางจมูกทางลิ้นทางกายก็เกิดเป็นขณะขณะไป ส่วนจิตที่เกิดทางใจนะที่เราจะรู้เรื่องอะไรได้เนี่ย มีจิตจำนวนมากเกิดดับสืบเนื่องกันทำงานต่อเนื่องกัน เราถึงเกิดความรู้ความเข้าใจนะเรื่องราวต่างๆนะ เพราะฉะนั้นตัวการเห็นจิตทำงานผ่านอายตนะเนี่ย จะยาก กว่าการเห็นจิตเกิดดับทำงานผ่านเจตสิกคือสุขทุกข์ดีชั่ว นะ เพราะฉะนั้นต่อไปตอนนี้นะหัดดูของง่ายๆที่ทำง่ายๆไปสังเกตให้ดีนะพุทธเจ้าสอน ให้เราดูของที่ดูง่ายๆอ่ะ นะอย่างดู จิตนะจิตโลภก็รู้จิตไม่โลภก็รู้จิตโกรธก็รู้จิตไม่โกรธก็รู้ดูของง่ายๆนี่คือจิตที่เกิด ดับร่วมกับอารมณ์นะ ส่วน การจะเห็นจิตเกิด